นี่คือยำข้าวปุ้น นี่คือยำข้าวปุ้นจ้า มื้อนี้ยำข้าวปุ้นใส่ปลาทูน่านะคะ แล้วก็ใส่ผักต่างๆชนิดนะคะ ใส่ถั่วงอกนำค่ะพี่น้อง มีถั่วงอกนะคะ ตอนนี้เฮาก็สิโรยหน้าด้วยถั่วงอกจ้าพี่น้องค่ะ โรยหน้าด้วยถั่วงอกนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปหมดเลย มีเท่านี้ล่ะนะคะ ก็สีสันก็จะน่ากินนะคะ พี่ๆน้องๆจ้า เบิ่งค่ะ ใส่ผักเข้าไปทุกชนิดนะคะ เลิศเวอร์ค่ะ แซ่บนะคะพี่น้องจ้า ยำขนมจีนถาดใหญ่ๆค่ะ ยำข้าวปุ้นใส่ปลาทูน่าค่ะ มาค่ะพี่น้องจ้า มากินนำกัน สิหันเห็นลายใดนอ เห็นเครื่องเดียว ตั้งกล้องจับมุมบ่เคยได้จักเทื่อพี่น้องนะ บ่ได้งามจักเทื่อ อ่ะ มาค่ะ พุ้นนะ พูนๆอีหลี แซ่บคักพี่น้อง ค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ พี่น้อง ถาดบักใหญ่หนึ่งค่ะ สิกินเหลือติ มาค่ะ มา นะคะ มื้อนี้ก็มียำข้าวปุ้นนะคะ ปลาทูน่านะคะ มีประโยชน์นะคะ พี่น้องจ๋า มีประโยชน์ เฮ็ดไว้ เว้าในคลิปก่อนๆเนาะค่ะเนาะ ยำข้าวปุ้น ผู้ใดว่าบ่มีประโยชน์ บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ มีประโยชน์หลายนะคะ มีประโยชน์หลายค่ะพี่น้องจ๋า ก็เป็นอาหารจานเดียวที่เราทำกินได้ง่ายๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือยำข้าวปุ้นนะคะ อยู่ในนี่ มีทั้งปลาทูน่า มีทั้งปลาซาบะค่ะพี่น้อง นะคะ เพราะว่า แกะเอาเนื้อเพิ่นใส่เข้าไปในนี้นำจ้ะ แล้วก็ได้ถั่วงอกนะคะ ของมาใส่ ได้สลัด นะคะ สิกินมือก็แสบมือค่ะ มื้อนี้ก็เลยขออนุญาตกินช้อนเนาะค่ะเนาะ มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง รสชาติสุดยอดจ้ะ กำลังดีค่ะ เผ็ดก็กำลังดี บ่เผ็ดหลาย บ่เผ็ดน้อย กำลังแซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง รสชาตินี่กำลังพอดีพอดี ยำข้าวปุ้นก็เป็น อาหารที่ขึ้นชื่อเนาะค่ะเนาะ ที่คนอีสานนะคะ เขาเจ้ามักกินกันนะคะ เดี๋ยวนี้ก็บ่แม่นเฉพาะคนอีสานนะคะกิน คนภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลางนะคะ กินเบิดอีหลีค่ะ เพราะว่า อาหารอีสานของเฮาเฮ็ดง่ายๆนะคะ คนก็มักกิน แล้วก็ มี คุณภาพนำนะคะเนาะ อาหารอีสานนะคะ บ่แม่นว่ากินแต่คนอีสานนะคะ อาหารอีสาน คนชาติอื่น คนประเทศอื่น คนภาคอื่นก็กินได้ค่ะ รวมมิตรอีหลีค่ะ ใส่เบิดทุกอย่าง มีหยังใส่เบิดเลยค่ะ ว้าย แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง แซ่บ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นค่ะ ข้าวปุ้น มีผักสลัดนะคะ สลัดแก้วนะคะ ก็หั่นลงไป ยำข้าวปุ้นนะคะ เฮาสิเฮ็ด สูตรของเฮาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเฮ็ดสูตร ตามใน YouTube ก็ได้ค่ะพี่น้องจ้า หรือไผที่บ่เคย เฮ็ดยำข้าวปุ้นนะคะ พี่น้อง จะเฮ็ดตามสาวแปมก็ได้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดง่ายๆนะคะ เดี๋ยวสาวแปมสิเขียน รายละเอียดลงให้ข้าง ล่างเนาะค่ะเนาะ เลิศคักพี่น้องจ๋า เลิศมากจ้ะแซ่บคัก อืม พี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้สาวแปมต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย